Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Suvarnabhumi Station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ Please mind the gap between the train.
เบียบหลังไว้ แอบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ
ปิดค่ะ
ปะปะดาดา
Doors closing.
ปะปะปะดาดาลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดินลึกลงไปลาลาลา
ชั้นสี่ ค่ะ
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดินลึกลึกลงไปนาฬิกาของเธอ ตรงกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันคิดว่าเธอคงจะเหงา บอกว่าคงลา แต่จะนานเท่าไหร่ คงต้องเว้นเอาไว้เพราะฉันยังไปยาวนาน ห่างไกลบีบบีตาก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายัง มี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาลาลาลา
อยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is under your seat. วิธีการใช้สวมเข้าทางศีรษะ ปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน Please note where the emergency exits on the aircraft.
ชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตาก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า
ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่งจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดสายเข็มขัดที่นั่งดับลง ยังคงปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือและงดใช้จนกว่าท่านจะเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และกรุณาตรวจนับสิ่งของของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องบินค่ะ
เวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพา เธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิปลาดาวทะเลปูแมงมุมก่อนที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์จาดจา อาจารย์จาดจา อาจารย์จาดชาชาชาดำดา ดำดา ชาชาชาดำดาชาชาชาดำดาชาชาดำ